สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Golem Rock ของแท้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบเบดตัวแรกเลยนะครับ ที่เป็นของแท้ที่ผมได้เล่น ตื่นเต้นมาก กล่องผมจะเก็บไว้นะครับ แกะด้านไหนวะ อ๋อ ด้านนี้ เนี่ยครับ นี่ ตัวกล่องด้านในก็จะเป็นแบบมีกล่องมาให้ชั้นหนึ่งนะครับ มันจะไม่เหมือนของจีนที่มันจะไม่มีกล่องมาให้ด้านใน แล้วก็จะไม่มี คิว อาร์ code หาแป๊บนึงนะครับ พอออกมาได้ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ นี่ครับ นี่ เบเบดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะติดมาให้แบบนี้ แล้วก็จะมีบอกคนใช้ด้วยนะครับ คนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นใคร ผมยังดูไม่ถึง มันก็จะแยกมาให้เป็นสามช่องแบบนี้นะครับ มี bit ratchet แล้วก็ base เนี่ยครับ ตัว base ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นน็อตสามตัวแบบนี้ น็อตที่มันเป็นรูๆนะครับ แล้วก็ ratchet ก็จะมีเขียนคำว่าทาการาโทมี่ครับ นี่ของแท้ แล้วของตัว bit ก็จะเป็นเหล็กเฉยๆ จะไม่เป็นน็อตนะครับ เนี่ยครับ แต่ประกอบเท่มาก ประกอบง่ายมากเลยนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ แผ่นกระดาษก็จะเป็นของแนะนำ อันนี้คืออะไรเนี่ย อะไรอะ ครั้งแรก อ๋อ bit แนะนำ bit กับ ratchet แนะนำ ส่วนอันนี้คืออะไรเนี่ย คืออะไรเอ่ย เอาเป็นว่าเราข้ามตรงนี้ไปแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับ นี่ บิดออกมาแล้วก็ทำอย่างนี้ผมอ่านไม่ออก อันนี้ก็จะเป็น GOLEM Rock นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโคบอลดากูน โคบอลดากูนเป็นตัวหมุนซ้าย ส่วน GOLEM Rock เป็นตัวหมุนขวา ขอเปิดประเดิมด้วย GOLEM Rock ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยโคบอลดากูน มาดูกัน
ส่งพวกมันไปคุยกับรากมะม่วง
ระหว่างบี สายป้องกัน
อุ้ยแม่ร่วงว้า
นี่ก็จะเป็น GOLEM Rock นะครับ เป็นของแท้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโคบอลดากูน อันนี้จะไม่ใช่ของแท้นะครับ จะเป็นของจีน ขอเปิดประเดิมด้วย GOLEM Rock สายป้องกันกันเลยครับ มาตามด้วยโคบอลดากูน สายโจมตีนะครับ
ดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
ตอนนี้โคบอลดากูนได้หมดแรงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกทีนะครับ สามสองหนึ่ง go shoot เมื่อกี้เท่าที่เห็นก็ โดน dash ไปแล้วก็โดน burst finish นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลองแบบแต่ง combo กันบ้างนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น GOLEM Rock Ratchet เก้าเจ็ดศูนย์ บิทเฮกซ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคบอลดากูน Ratchet หนึ่งหกศูนย์ บิดดั้งเดิมนะครับ ขอเปิดประเดิมด้วย GOLEM Rock เหมือนเดิมนะครับ โคบอลดากูนก็ โคบอลดากูนกับ GOLEM Rock ก็ได้อยู่นะครับ สูสีกัน สามสองหนึ่ง go shoot ตอนนี้นะครับโคบอลดากูนเหมือนจะหมดแรง แล้วก็เป็นฝ่ายของโคบอลดากูนที่ลงไปนอนกองกับพื้นครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
I know that I can't take no more. It ain't no lie. I wanna see you out that door, baby. Bye, bye, bye. Bye, bye. Don't wanna be a fool for you. Just another player in your game.